นนกุลตอบหลังถูกจับตาคุยกับแอฟทักษอรก่อนยอมรับกลางสื่อเรื่องนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับจองและจับจิ้นกับนักแสดงสาวสวยแอฟทักษอรสำหรับนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์หลังที่ทั้งคู่นั้นได้ร่วมงานกัน งานครั้งนี้หลายคนที่จับตาในสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่น้อย ว่ามีอะไรในกอไผ่หรือไม่ ล่าสุดพระเอกหนุ่มได้ไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์วายพีเรียดเรื่องหอมกลิ่นความรักที่ DM คอเทียหลังจบงานแถลงข่าวนนกุลได้มีการสัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ถูกจับตามองกับแอฟทักษอรซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยว่าจริงๆอย่างที่พี่แอฟบอกแหละครับ เรามีซีรีส์ด้วยกันหลังจากเล่นซีรีส์จบพี่แอฟก็เป็นคนที่น่ารักก็ยังมีการคุยกันติดต่อกันอยู่เรื่อยๆแล้วมีเวลาอะไรก็ถามเรื่องเราเรื่อง acting หรือบางทีผมรู้สึกว่าอยากชวนพี่ไปทานข้าวจังมีเรื่องอยากปรึกษาก็ชวนไปทานข้าวด้วยกันซึ่งมีคลิปหนึ่งกับน้องปีใหม่ด้วยหลายคนบอกว่าน่ารักจังเลยค่ะใช่ค่ะที่ม.มหิดลอย่างที่พี่แอฟพูดเลยครับคือผมเป็นศิษย์เก่ามหิดลแล้วเหมือนพี่แอฟได้ยินมาว่าที่มหิดลจะมีงานจัดนี้นะคอนเสิร์ต Beauty and the Beast เด็กจะชอบเรามีการคุยกับพี่เขาอยู่แล้วเลยเสนอตัวว่าเดี๋ยวผมหาบัตรให้ผมเป็นศิษย์เก่าเดี๋ยวผมช่วยดูแลให้แล้วกันค่ะก็เลยหาตั๋วให้แล้วก็ไปด้วยกันจริงๆค่ะ